โอ้ยไอ้บ๊อบคนจะหลับจะนอนมึงเรียกกูมาทำไมเวลานี้วะ มันได้เวลาของปีอีกครั้งแล้ว ที่เราจะไปขอขนมบ้านหลังนั้นมึงบ้าเปล่าไอ้บ๊อบมึงจำไม่ได้เหรอวันนี้วันฮาโลวีนอะเออว่ะ
อ่า นาย เราก็จะไปขอขนมเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วคุณ
โอเคถ้างั้นพวกเราไปขอกันเถอะ
เค ระวังรถด้วยนะ
ไปกัน
เอ้ยรถมาเอ้ย
ไม่นะมันตาย
เดินเข้าไปกันดีกว่าทุก
โอเค ไปเราไปขอ
อยู่บนปาก
คนเดินเข้าไปกันดีกว่า
ขนมบ้านหลังนั้นเถอะ ก๊อกก๊อกก๊อก
ทุก ก๊อกก๊อกก๊อกเอ้ยประตูอะไรวะเนี่ยอะไรอะ
อะไรเนี่ย อ้าวอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเราต้องหาทางออกไปทางนี้อะไรเนี่ยอุตส่าห์จะมาขอขนม
เออ
บอส
ทำไมเราต้องมาติดอะไรแบบนี้ด้วย
เออพวกเราแค่จะมาขอขนมกินนะเนี่ย
คิทราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับหรือผมเองบอสแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า อะไรวะเนี่ย
เนี่ยนี้ Escape Haunted House
Escape the Haunted House นั่นเองแล้วเราไม่ได้มาเล่นกันแค่2คนโชกุนบอสแต่เราจะมาเล่นกับคุณฮุ้งนั่นเองนะฮะ
ใช่
อ่ะ คือแบบเมื่อกี้แบบโคตรขำเลยแบบ
โอ้
ตายตั้งแต่ไม่กี่วินาทีแรกอะ
เราเดินหลังไม้ตลกเลย
แอบเมื่อกี้
โอ้นี่มันลูกซองอยากกินนะอยากกินนะ
แบบเดินถนนไม่กี่ก้าวอะโดนรถชนตายไม่กอดมันบ้าไปแล้ว
นี่มัน Trick or treat
มึงรอกันด้วยดิมึงรอเพื่อนด้วยเมื่อกี้มึงบอกว่าจะไปขอขนมบ้านนั้นเหมือนกันเหรอตอนนี้มึง
บอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน บอสอยู่ไหนอะ
นี่ไงขนมอยู่บนปากฉลามบนหัวเราพอดีเลย
เฮ้ยนี่มันลูกอมอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ลูกอมมันแตกไว้ไงเนี่ยทุกคน
ขนมอยู่บนปากฉลาม
trick
เฮ้ย trick or treat
หยุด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  trick or treat เลือกอันที่เหมาะสมซะเด็กน้อย
เลือกเขาบอกให้เราเลือกอันนึงเลือกไหนดีอะทุกคนเลือกไหนดีอะเลือกนี้เหรอ
ไหนดีอะไร เฮ้ยอะไรอะทุกคน
โอ้มีคนโดนย่างหรือว่าเขาให้เลือกอันนี้อะไปดูดิ
พวกเราจับเขาไปเสียบไม้แล้วมันจับกิน
ทุกคนนี่มันอะไรเนี่ยเป๊ปซี่แมนอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ฮะ
เป๊ปซี่แมน
พวก เราต้องที่หางทางนะใช่มา
เอ้ย
ทางไหนอะ
ประตูที่สองทางขวา
เฮ้ย
เนี่ย
ดูเหมือนว่าพวกเราจะเลือกประตูที่ผิดนะหาทางออกเข้า
มาแล้ว
สวยแล้วพวกเราเลือกผิดประตู
มัน
ทำไงดี
เราเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับที่นี่ที่นี่คือ Backroom คล้ายๆนะ
เฮ้ยที่ไหน
อะไรอ่ะ
ประตูมันล็อกน่ะพวกเราต้องหากุญแจที่อยู่บางที่อยู่สักที่ในห้องแห่งนี้นี่ไงกุญแจ
เนี่ย งี่เง่าติงตอง
ไปที่ไหนเนี่ย
โอ้ ต้องรีบไปแล้วนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันบ้านปกติหรือบ้านกับดักกันแน่เนี่ย
มันบ้าไปแล้วมันมีเลื่อยคอยตัดพวกเราอยู่
ทุกคนต้องรีบมานะ
อุ้ยแมงมุมแม่งโคตรน่ากลัวเลย
ทุกคนไอ้นี่มันดวงตาของไอ้ผีก่อนหน้านี้นี่
อันนี้
ประตูอะไรวะเนี่ย พวกเรา ต้องการอะไรอ่ะ อาสคอต เราต้องการอะคอสคืออะไรอ่ะอะคอสแปลว่าอะไรอ่ะพวกเราต้องการฆ่าพวกมันเหรอ
ข้ามบอสพวกเราต้องข้าม
อ๋ออะคอสแปลว่าข้าม
อ๋อนี่
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจำไว้ด้วยนะครับความสาระ ในเกม อะคอสแปลว่าข้ามนะเกมมันมีประโยชน์นะเช่นเรียนรู้ภาษาอังกฤษ Careful there's there look danger Careful แปลว่าอะไรอ่ะ
บอสคนอื่นเขามาไกลแล้วนะ
อ๋อระมัดระวังเราระมัดระวังด้วยนะต้น บันไดอันนี้มันดูอันตรายมากโอเคครับทุกคนสาระอีกคำหนึ่ง
แล้วนะ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจำไว้ด้วยนะครับ careful แปลว่า careful แปลว่าอะไรอ่ะ careful แปลว่าระมัดระวังท่านผู้ชมจำไว้ด้วยนะครับ
คุณบอสคุณอ่านอย่างเดียวแต่ว่าคนอื่นเขามาไกลแล้วนะ
สาระข้างทางอีก
คนอื่นเขามาไกลแล้วคุณบอส
ดูเหมือนว่ามันจะมีแค่ทางนี้ที่ขึ้นไปได้โอ้ ต้องมีสาระมั่งดีเกมมันไม่ได้แค่สนุกต้องมีสาระด้วย
เข้ามาแล้ว
เฮ้ย คุณโชกุนที่นี่มันคุ้นๆนะ
เออใช่อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
แม็ก KFC
แค่ร้านเอฟซีพวกเรายังไม่รอดอีกเลยเนี่ยพวกเราต้องมาโอ้โหคุณบอสครับแบบนี้ก็เดาได้ง่ายๆครับว่าพวกเราต้องออกทางไหนอะ
ฮะ
ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวคนดูกินข้าวอยู่
เออ
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยดูนี่สิมันน่าจะเป็น
คนดูอาจจะง่วงก็ได้
ความท้าทายที่จะผ่านมันไปได้ที่จะข้ามมันไปได้มาท้าทายมากเลยเหรอแค่นี้เอง
ง่ายมาก
เฮ้ยมันเส้นอะไรเนี่ยทำไมมันใสขนาดนี้
ดูเหมือนว่า ทางเดียวจะขึ้นฮะ
ดูเหมือนว่ามันมีแค่ทางนี้
อ๋อทางที่จะขึ้น
ดูเหมือนว่ามันมีแค่ทางนี้ทางเดียวที่เราสามารถขึ้นไปได้คุณฮุงอะฮุง
พี่บอย
คุณฮุง ฮุงอยู่เปล่า
เนี่ย
ฮุง
มาแล้ว
เร็วคุณฮุงมาเร็ว อ่ะ เดี๋ยวคุณฮุงมาเร็ว
บอสอัดเองนะ
ก็เราอัดอยู่อะ
บอสไปเริ่มอัดใหม่เลยก็ได้เสียงอาจจะเข้าไป
มึงอัด โอเคบาย
ไม่อัดใหม่เดี๋ยวตัดออก ตัดแค่แป๊บเดียวเอง ฮุงน่าจะไปแล้วล่ะ
ปะบอสไปเล่นกันต่อผู้ชมครับ คุณทุงตอนนี้คุณทุงได้จากเราไปแล้ว
จากแบบไหน
แบบออกไปแล้วอะ
ตอนเนี้ย
แต่ไม่เป็นไรครับ พวกเรายังอยู่ กระโดดข้ามเนี่ย
เอ้ย God I walk the ear web ฮะ
อ๋อ นี่โมโห หลีกเลี่ยงวัดหู
อ๋อ
อ๋อ
ขี้ผึ้งหู
หลีกเลี่ยงไอ้
ทุกคนระวังขี้หูด้วยนะ เอา
ฮะ
คนดู
เร็วเข้าไปในโรงเก็บของก่อนที่เขาจะเห็นคุณไปไปไป
ไปแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย น่าเจ้ากูคนเดิมเหมือนแล้วนะเขาอยู่ในสันกำลังสภาพแรงสี
อะไรนะบลาบลาบลาสีอะไรนะ มา เอาพวกมาคุณต้องขุดหาทางออกจากที่นี่
อุ้ยไปทางไหนอะทางข้างบนหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ
คนเหรอ
อาจจะเป็นแสงไฟข้างบน นี่ไงตรงนี้
นี่ไงนี่
มัน
ตาถั่ว
go to that ทุกคน ไปที่บันไดอันนั้น ladder ก็แปลว่าบันไดนะ มองไม่ใช่ขั้นบันไดนะ เป็นแบบบันไดลิง ladder นะ บันไดลิงใช่ไหม
บอสรอด้วย
บันไดแบบเนี้ย ladder วู้
บอสต่อจากนี้เราขออ่านได้ไหม
ไปกัน ฮะ
ต่อจากนี้เราขออ่านได้ปะถ้าทำได้จบแล้วจบ
พวกเราทำได้ ดูนี่นุ๊กเต้นโคตรเท่เลย แล้วก็มี speed เหมือนคลิปแมคโดนัลล์เอ้ย KFC ก็มีหมวกใส่ได้เหมือนเดิม
ได้ทุกอย่างทุกคนถ้างั้นต้องขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน
ส่วนแบบนี้ก็เหมือนเดิม ตรงนี้ก็เหมือนเดิม แค่เพิ่มนุ๊กเต้นเข้ามางั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากดูคลิปแบบนี้อีก อย่าลืม ตัวอะไรวะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ช่องพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย